ครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมผลงาน โต๊ะกินข้าวไม้กฐินณรงค์นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบงานทาสีแล้วก็พร้อมส่งได้แล้วครับ สวยไปเลยทีเดียว ลวดลายก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ไม้ชุดนี้กฐินณรงค์ เงาปิ้งเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรให้ดูก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับ โอเคสวยงามมาก อันนี้ไม่มีอะไรครับพามาชม งานที่สวยตอนก่อนส่งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ